มื้อนี้พานาเล็กมากินหมูกระทะจ้า บรรยากาศร้านเรือนชมพูจ้าพี่น้อง ย่างกุ้งคือเป็นตาแซ่บนะนาเล็กเอ้ย
ย่างกุ้งจ้า
เจ้าของเขาเจ้าหลายเด้อ เจ้าของเขาเจ้าหลายนะ มันสิกินบ่เบิด
ตำบักหุ่งอยู่
เดี๋ยวสิตำให้ดอกนาเล็ก เพิ่นอยากกินตำบักหุ่ง
เดี๋ยวเอาไปไว้
ปลาหมึก
ไข่
ฮะ
ไข่
ไข่ก็เอาไป
เดี๋ยวจังเอาไป
กระจาด
ว่า หามันได้
จับสองเครื่องเลยได้ไหม เอาสอง
นี่สองกล้อง
เนี่ย เอาเครื่องนี้
ว่าพี่น้อง ร้านนี้คือเป็นตาแซ่บแท้
เอาเครื่องนี้
น้องด้าสิยำเองบ่ลูก
ใช่ ใช่ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะมาเอาหอย
น้องเหมยมาจับกล้องลูก
เหมย เหมยจับให้ก่อน
มันหลายเครื่องโพด อ่ะ เอาไหม
เดี๋ยวเราก็จะเอาหอยไปด้วยนะคะ มาทำอะไรนะ เขาเรียกว่ายำหอยแครงเหรอไม่ใช่
หอยนางรม
เออ หอยนางรม โคตรเก่า นี่นะคะ เอาไป เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถ้วยเล็กๆ ไหม น้ำจิ้ม เดี๋ยวก็จะมาทำหอยนางรมตรงนี้นะคะ มายำเอง เดี๋ยวเราจะเอาหอยไปไม่เยอะก่อน กลัวกินไม่หมดเนาะ เดี๋ยวจะตักผักใส่ด้วย ร้านนี้ก็คือแบบของเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มก็ค่อยมาตักอีกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากินให้หมด แต่วันนี้เรามาหกคน ขอคุ้มๆ เพราะเป็น <laughs> นี่แหละค่ะ เอาไปสำเร็จก่อน เดี๋ยวเราจะเอาของไปวางไว้โต๊ะก่อน ถ้าไม่อิ่มก็คือมาเอาอีก เพราะว่ามีสี่ ไปค่ะ
อันนี้อะไรล่ะคะ ยำกุ้งสด น้องด้า แม่อยากกินอันเนี้ย เดี๋ยวให้น้องด้ามาตัก